สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ quest หอคอยนาฬิกานะครับ quest นี้จะอยู่ในโซน Morrow Parish นะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอหอนาฬิกาสูงๆ หากสังเกตดีๆเนี่ยจะมีไอเทมสีม่วงอยู่ด้านบน ถ้าเราขึ้นไปด้านบนตอนเนี้ยจะยังไม่สามารถเก็บของได้นะครับ ให้เราซูมดูเวลาที่นาฬิกาแล้วจำเอาไว้ จะเห็นว่าเวลาบอกที่ 11:17 นาทีนะครับ แต่นาฬิกานี้เนี่ยจะไม่เหมือนนาฬิกาทั่วไปเข็มก็เลยอาจจะดูงงๆนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นให้เราสำรวจรอบๆโซน Morrow Parish เพื่อหาประตูไปสู่ Lermark District นะครับ เมื่อเราเดินเข้าไปด้านในสุด ให้เราลงชั้นใต้ดิน จะเจอนาฬิกาแขวน ให้เราใส่เลขเดียวกับที่จำไว้ที่หอนาฬิกาเข้าไปเลยนะครับ เราจะได้เฟืองของนาฬิกามา หลังจากนั้นให้เรากลับไปที่หอคอยนาฬิกาอีกที ด้านข้างหอนาฬิกาเนี่ยจะมีทางขึ้น ก็ให้เราปีนขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงข้างบนสุดเลยครับ ระหว่างทางอาจจะมีศัตรูเล็กน้อยก็ให้ระวังตกกันด้วยนะครับ ถ้าขึ้นถึงชั้นบนสุดแล้ว ให้เราใส่เฟืองที่ได้มาเนี่ยเข้าไป แล้วก็โยกคันบังคับนะครับ จะมีไอเทมชื่อ Broken Timepiece หล่นลงมา สามารถนำไป craft mod Timelapse ได้เลยครับ ความสามารถของ mod นี้คือการหยุดเวลาศัตรูเป็นเวลา 7 วินาทีนะครับ สามารถใช้ช่วงที่หยุดเวลาตั้งหลักหรือฮิวเลือดขึ้นมาในเวลาคับขันได้ครับ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับ